เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาได้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการเมืองโลกซึ่งเมื่อประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเผยข่าวลับเกี่ยวกับการตกลงระหว่างอิสราเอลและฮามาสที่จะนำไปสู่การหยุดยิงทันทีและการแลกเปลี่ยนเชลยศึกในภาคตอนใต้ของปาเลสไตน์ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียว่าเมื่อฮามาสยอมตกลงตามเงื่อนไขใหม่การหยุดยิงจะมีผลทันทีและเป็นขั้นตอนแรกในการถอนตัวอิสราเอลออกจากดินแดนปาเลสไตน์ทรัมป์ยังระบุว่าเขาไม่อยากเห็นความล่าช้าหรือผลลัพธ์ที่ทำให้ฉนวนกาซากลายเป็นภัยคุกคามอีกครั้งและต้องการให้เรื่องนี้เสร็จเร็วๆนี้เพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับการปฏิบัติตามธรรมชาติ แต่ที่นี้เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างและเป็นข้อตกลงที่ไม่ได้รับความยินยอมจากทั้งสองฝ่ายกลุ่มฮามาสได้ระบุผ่านแถลงการว่าการทิ้งระเบิดและการสังหารหมู่ยังคงดำเนินต่อไปแสดงให้เห็นถึงคำโกหกของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนทันยาฮูเกี่ยวกับการลดปฏิบัติการทางทหารต่อพลเรือน แม้ว่าทรัมป์จะเผยว่าอิสราเอลได้ทำการโจมตีกลุ่มติดอาวุธฮามาสและแสดงความเสียใจต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องแต่ก็ยังมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบหก รายตามที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในกาซาระบุซึ่งสร้างความเสียหายต่ออาคารหลายจุด นี่เป็นจุดที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างและความคาดหวังต่างๆจากทั้งสองฝ่ายทรัมป์ต้องการให้มีการหยุดยิงทันทีและอิสราเอลก็ต้องการให้ฮามาสยอมตกลงตามเงื่อนไขที่เหมาะสมการเปลี่ยนแปลงนี้มีผลกระทบต่อความสงบสุขของภาคตอนใต้ปาเลสไตน์และเป็นข้อตกลงที่ยากที่จะดำเนินการตามได้อย่างเต็มที่ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะสามารถนำความสงบสุขมาให้กับภาคตอนใต้ปาเลสไตน์ได้หรือไม่มีความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สำคัญสำหรับภาคตอนใต้ปาเลสไตน์และความสำคัญของการตกลงตามเงื่อนไขที่เหมาะสมเพื่อสร้างความสงบสุขให้กับพลเรือนในภาคนี้